จิตตั้งมั่นคือสภาพของใจที่อยู่กับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นได้โดยไม่ไหลตาม ไม่ใช่ใจนิ่งแข็ง ไม่ใช่ใจว่างเปล่า แต่คือใจที่ไม่ถูกดึงไปตามความคิด อารมณ์ หรือสิ่งกระทบเหมือนเดิม เวลาจิตยังไม่ตั้งมั่น พอมีเสียง ใจไหลไป พอมีความคิด ใจเข้าไปคิด พอมีอารมณ์ ใจเข้าไปเป็น ทุกอย่างเกิดแล้วลากใจไปทันที แต่เมื่อจิตเริ่มตั้งมั่น สิ่งเหล่านี้ยังเกิดเหมือนเดิม เสียงก็มา ความคิดก็มา อารมณ์ก็มา แต่ใจไม่เข้าไปตาม เห็นว่าเกิดแล้วก็ดับ โดยไม่ต้องห้าม ไม่ต้องกด จิตตั้งมั่นจึงไม่ใช่การไม่มีความคิด แต่คือมีความคิดแล้วใจไม่หลงคิด ไม่ใช่ไม่มีอารมณ์ แต่คือมีอารมณ์แล้วใจไม่ถูกอารมณ์พาไป สังเกตง่ายๆ ถ้าใจยังเผลอไหลบ่อย แต่รู้ตัวได้เร็วขึ้น นี่คือจิตเริ่มตั้งมั่น ถ้าใจถูกกระทบน้อยลงและวางได้ง่ายขึ้น นี่คือจิตตั้งมั่นมากขึ้น จิตตั้งมั่นไม่ใช่จุดหมาย แต่เป็นฐาน เป็นฐานให้เห็นว่าอะไรเกิด อะไรดับ อะไรควรตาม อะไรไม่ต้องตาม เมื่อจิตตั้งมั่นพอ ปัญญาจะทำงานเองโดยไม่ต้องคิดให้เกิด เพราะใจมีแรงพอจะเห็นความจริงตามที่มันเป็นอยู่แล้ว